สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอาณาจักรเจมส์ มาร์ทองท่วมหัวถ่อมตัวเป็นลูกจ้างช่อง 3เป็นพระเอกเนื้อหอมมีผลงานให้ติดตามอยู่สม่ำเสมอสำหรับหนุ่มตี๋รูปหล่อเจมส์ มาร์ที่ตอนนี้ฝีมือการแสดงพัฒนาขึ้นมากนอกจากผลงานการแสดงมีให้ติดตามเยอะแล้วแต่มีสิ่งหนึ่งที่หลายคนยังไม่รู้ก็คือหนุ่มเจมส์ มาร์คนนี้เป็นทายาทของนักธุรกิจพันล้านโดยมีคุณพ่อสมิธอัจรัศกรเป็นเจ้าของนิคมอุตสาหกรรมอัญธานีโดยเจมส์ มาร์ก็ได้เปิดเผยถึงสาเหตุที่ไม่บอกเรื่องนี้กับใครก็เพราะว่าไม่อยากให้นามสกุลในการทำงานของตัวเองไปกระทบธุรกิจของครอบครัวครอบครัวตนเป็นครอบครัวใหญ่ตนเป็นเพียงแค่หลานคนหนึ่งในตระกูลเท่านั้นไม่ได้ร่ำรวยอะไรและชื่อจริงๆของเจมส์ มาร์ก็คือเจมส์อัจรัศกรแต่เนื่องจากต้องเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงจึงอยากใช้ชื่อและนามสกุลที่คนจำง่ายจึงขออนุญาตใช้นามสกุลจีนของคุณพ่อโดยเจ้าตัวเผยว่าสาเหตุที่ผมไม่ได้ใช้นามสกุลนี้ในการเข้าวงการบันเทิงเพราะตอนที่เข้าช่อง 3การที่จะไปเจอพี่เอการที่นักแสดงคนหนึ่งจะมีชื่อที่ทุกคนเรียกแล้วจำได้ก็เป็นเรื่องสำคัญส่วนใหญ่ทุกคนจะมีชื่อเล่นกับชื่อจริงซึ่งบังเอิญชื่อจริงของผมคือเจมส์เรามีชื่อแล้วก็นามสกุลเลยพี่เอเลยถามว่านามสกุลจีนของคุณพ่อคืออะไรเพราะฝั่งท่านเป็นคนจีนก็เลยบอกว่ามาเขาก็เลยใช้ชื่อนี้ในวงการบันเทิงและครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่คนถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมอยู่วงการมา5ปีไม่มีใครถามเรื่องนามสกุลของผมเลยคือที่บ้านผมเป็นครอบครัวใหญ่ได้ปรึกษากับที่บ้านพี่เอก็ได้คุยกับที่บ้านขออนุญาตใช้ชื่อนี้หลายคนโฟกัสว่าเป็นทายาทเจ้าของธุรกิจอันนี้ก็มีส่วนที่ครอบครัวทำแต่ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องผมทำงานด้วยตัวเองหาทุกอย่างสร้างชีวิตด้วยตัวเองส่วนที่บ้านเราก็โชคดีที่เราได้เกิดมาอยู่ในครอบครัวที่ใหญ่มีพี่น้องเยอะนอกเหนือจากนั้นเราก็เป็นแค่หลานคนหนึ่งท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Voicer News ขอบคุณครับ